สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ นี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Miniamp นะครับจะเป็นตู้แอมจิ๋วนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับเป็นตู้แอมนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้เล่นกับกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้นะครับมีเสียงแตกในตัวด้วยนะครับผมอ่าตู้แอมจะขนาดเล็กนะครับผมนะนี่เลยเทียบกับมือผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับสีก็จะเป็นออกเชอรี่หน่อยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็จะมีอ่ามี volume นะครับมีโทนนะครับผมก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะมีอ่าสามสาม step นะครับก็จะมี step แรกก็จะ off นะครับถ้าตรงกลางก็จะเปิดเป็นเสียง clean ธรรมดานะครับถ้าอยากได้เสียงแตกเราเปิดไปสุดเลยนะครับอ่าก็จะเป็นเสียงแตกนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าไว้เสียบพวกกีตาร์นะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเอาไว้เสียบ headphone เสียบหูฟังได้นะครับผมหรืออ่าใช้เป็นอ่าอะแดปเตอร์เก้าโวลต์ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ก็สามารถใส่ถ่านได้นะครับก็จะเป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับผมอ่านี่เลยนะครับใส่ถ่านด้านหลังนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับก็เจ้า Miniamp ตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะตู้แอมพกพาขนาดเล็กนะครับผมเอาไว้ใช้งานกันนะครับผมนะก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ